สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงทิดบ้วนบอกกล่าวผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เวลาที่เราทำการเกษตรกันเนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบ และประกอบกับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีคนที่ ใช้เรื่องการเกษตรเนี่ยชักจูงไปในเรื่องของการท่องเที่ยว เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเขาก็มักจะทำอะไรที่มันแปลกๆเพื่อที่จะดึงดูดหรือว่าล่อใจคนให้ไปดูไปมอง ยกตัวอย่างกรณีของ การปลูกต้นไม้กลับหัว อย่างเนี้ย นะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเขาทำได้ยังไงความจริงก็ไม่ยากเลยครับ เวลาเราปลูกต้นไม้โดยทั่วไปใช่ไหมครับเราก็ปลูกกระถางเราก็ปลูกต้นไม้ที่ปากกระถางแต่แทนที่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ย เขาก็เอาดินใส่กระถาง แล้วเขาก็จับกระถางเนี่ยคว่ำลง นะฮะเสร็จแล้วเขาก็เอากล้าผักหรือเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปหยอดที่ตรงก้นกระถางซึ่งมีรูอยู่แล้ว แล้วก็เลี้ยงไว้จนกระทั่งต้นนั้นเนี่ยเริ่มเจริญเติบโตมายกตัวอย่างจะเป็นต้นมะเขือเทศหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ต้นต้นเริ่มเจริญเติบโตขึ้นมา พอต้นเริ่มโตเรียบร้อย เขาก็พลิกกลับ นะคราวนี้ก็เอาปากกระถางขึ้นแล้วเราก็ห้อยกระถางไว้ แล้วเราก็เอาต้นกล้าเนี่ยนะฮะ ไปปลูกที่ปากกระถาง ต้นกล้าบนปากกระถางก็จะเจริญเติบโตขึ้นไปจะเป็นต้นพริกต้นอะไรก็สุดแท้แต่เราจะปลูกต้นอะไรนะฮะ ต้นนั้นก็โตขึ้นไปตามปกติส่วนไอ้ต้นที่ห้อยอยู่ข้างล่างเนี่ยโดยธรรมชาติยังไงมันก็จะต้องขึ้น มันก็จะห้อยลงมาแล้วก็งั้นก็จะชูต้นขึ้นไป เราจึงเห็นว่าเออแปลกดีนะ เขาปลูกต้นไม้อ่าแล้วก็มีทั้งปากกระถางแล้วก็ที่ก้นกระถางด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพครับ การปลูกแบบนี้ก็หมายความว่าอาศัยดินหรือวัสดุปลูกด้วยกัน เคล็ดลับก็คือว่าดินนั้นต้องเป็นดินมีคุณภาพเตรียมดินดีร่วนโปร่งซุยแล้วก็มีธาตุอาหารพอเพียง แทนที่จะเลี้ยงต้นเดียว นะฮะมันก็จะต้องเลี้ยงสองต้นนะครับนี่ก็คือเคล็ดลับที่ท่านลองไปทำดูก็อาจจะรู้สึกว่ามีของแปลกหูแปลกตาอยู่ที่บ้านของเรานะครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด